เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านประธานกรรมการปปช. คณะกรรมการปปช.และผู้แทนทุกภาคส่วนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการปปช. ที่ได้เชิญดิฉันมาร่วมงานในครั้งนี้เพราะถือว่าหัวข้อเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนั้น เป็นวาระ ของทั้งประเทศเป็นวาระของคนไทยทุกคน ที่ต้องร่วมกัน ไม่ใช่แค่คำว่า ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันแต่ต้องเป็นสิ่งที่ให้รณรงค์ให้เกิดเป็นกระแสของสังคม ไม่ให้วงจรทุจริตคอร์รัปชันนั้นกลับเข้ามาสู่ประเทศไทย งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่องปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่ หลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนจะพบไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของราชการเอกชนก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นวงจรที่เรียกว่าสั่งสมกันมานาน ดิฉันก็ไม่อยากเห็นการสั่งสมมานานนี้ กลายเป็นวัฒนธรรมของคนไทยกลายเป็นความคุ้นเคยว่าจากธรรมเนียมสิ่งที่เคยเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูก เกิดมีการทำมากขึ้นแล้วกลายเป็นสิ่งที่ถูก นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมกันในการรณรงค์ ในการสร้างกระแสการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้วงจรนี้ ไม่กลับคืนมาสู่ระบบของประเทศไทยอีก ซึ่งถือว่าจากที่ผ่านมานะคะก็ภาพลักษณ์ของคอร์รัปชันประเทศไทยนั้น ยังอยู่ในคะแนนที่น่าใจหายอยู่ที่ 3.4 จากคะแนนเต็ม 10 ซึ่งวันนี้ถ้าเราเทียบนะคะจากภาพนี้นะคะที่เราเทียบความโปร่งใสกับนานาชาติแล้วเรายังคะแนนด้อยกว่าทางสิงคโปร์และมาเลเซียซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน หรือถ้ามาดูเรื่องของประสิทธิภาพระบบราชการในปี 2554 ก็เช่นกันนะคะซึ่งจัดโดยบริษัทที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจนะคะ PERC ก็ผลปรากฏว่าคะแนนของประเทศไทยนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมาก็คืออยู่ที่ 5.25 ซึ่งก็ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่าสองส่วนนี้เป็นสิ่งที่เราเองเราถึงต้องกลับมาว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องร่วมใจกันและร่วมกันทำให้เกิดความสามัคคีทั้งหมดว่าจะทำอย่างไรให้ขบวนการนี้ ได้หมดไปหรือได้น้อยลดลงไปนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันนี้นะคะก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศต่อความเชื่อมั่นของนักธุรกิจ ที่จะมาลงทุนต่อความเชื่อมั่นของความมั่นใจ ของบริษัทภาคเอกชนของเมืองไทยด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เชื่อว่าทุกท่านเห็นเหมือนที่ คณะกรรมการปปช.หรือทุกท่านรวมถึงรัฐบาลก็ได้บรรจุวาระเรื่องของการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนี้เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ได้มีการแถลงไว้ต่อรัฐสภาดังนั้นส่วนนี้ฉันก็เชื่อว่าความร่วมมือร่วมใจที่เราได้เห็นอย่างนี้ฉันก็เชื่อว่าถ้าเราร่วมกันทำอย่างจริงจังทำในหน้าที่ของตนเองในการช่วยกันสอดส่องไม่ให้เกิดขบวนการนี้ฉันก็เชื่อว่าขบวนการนี้วงจรนี้จะไม่หวนกลับคืนมา แม้ว่าเป็นสิ่งที่ยากก็ตามแต่เชื่อว่าด้วยความพลังใจของพวกเราก็จะฝ่าฟันไปได้ต้องกราบเรียน ทุกท่านผู้มีเกียรติในที่นี้นะคะว่าเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ในการประชุมเชิงปฏิบัติการในเรื่องของยุทธศาสตร์การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันขึ้นให้แล้วเราเองได้ไปมีการประกาศร่วมกับทางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเพื่อให้มีฐานะเป็น Change Sponsor ก็คือฐานะเป็นผู้ที่ร่วมกันทำงานเพราะที่ฉันเชื่อว่าการทำงานถ้าเราดูจากประเทศที่จัดอันดับนะคะที่อยู่ในปัญหาคอร์รัปชันน้อยที่สุดอย่างประเทศสิงคโปร์ เนี่ยหรือว่าเป็นประเทศที่เรียกว่าอยู่ในระดับต้นๆนั้นวิธีการบริหารก็แน่นอนค่ะเขาก็มาจากส่วนหนึ่งคืออยู่ภายใต้ สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ที่สำคัญมีกฎหมายบังคับใช้อย่างจริงจังฉันก็เชื่อว่าตรงนี้เราต้องมาร่วมกันทำนะคะรัฐบาลถึงลุกขึ้นมาร่วมมือกับทุกภาคส่วนแล้วก็รวมถึงทางคณะกรรมการปปช.ในการที่จะทำงานนี้อย่างเข้มแข็งร่วมกันและฉันอยากจะถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกภาคส่วนลุกขึ้นมาทำงานนี้ด้วยกันไม่ว่าจะยุทธศาสตร์ไหนดิฉันเชื่อว่าปลายทางเราคือคำตอบเดียวกันเราสามารถทำงานร่วมกันได้เราสามารถทำงานเพื่อเอื้ออำนวยกันได้ นะคะก็ขออนุญาตเรียนในส่วนของยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่เราได้มีการวางไว้นะคะก็คืออย่างแรกประการแรกคือเราต้องการเน้นในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกและตระหนักเพราะเชื่อว่านี่เป็นแหล่งเริ่มต้นความเริ่มต้นถ้าใจ ไม่ได้ร่วมกันทำสุดท้ายความ สิ่งที่เป็นรูปธรรมก็จะเกิดขึ้นยากนะคะอันนี้ก็จะในการร่วมกันในการปลูกจิตสำนึกของ ในส่วนของผู้ที่ร่วมงานแล้วก็รวมถึงว่าในเรื่องของผู้ที่ทำงานทั้งหมดทุกครั้งขบวนการนั้นเพื่อให้อยู่ในบนค่านิยมที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ประการที่2ก็คือการพัฒนาองค์กรซึ่งเราก็จะยึดหลักการพัฒนาองค์กรในเรื่องของความโปร่งใส ความสุจริตและจะร่วมกันในการลดความเสี่ยงของช่องทางที่จะเกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะซึ่งตรงนี้จะต้องมีการลดค่ะแล้วก็วางแผนว่าส่วนไหนบ้างที่มีความเสี่ยงตรงนี้ต้องร่วมกันในการป้องกันและที่สำคัญต้องไม่ให้เกิดวัฒนธรรมในการซื้อขายตำแหน่งค่ะเพราะจุดเริ่มต้นถ้ามีการซื้อขายตำแหน่งคนที่ขึ้นมาด้วยการซื้อขายสุดท้ายแล้ววงจรนี้ก็จะจับกลับเข้ามานั้นเราเองเราก็ต้องการที่จะเห็นความโปร่งใสนะคะแล้วการพัฒนาองค์กรนี้ผู้ที่ให้แหล่งข่าวก็ต้องร่วมกันในการปกป้องผู้ให้แหล่งข่าวค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายคนนะคะตะกี้นั้นในวิดีโอหรือทางพิธีกรก็หลายคน ก็บอกว่าการที่คนเราจะแจ้งข้อมูลนั้นบางทีก็มีความที่จะหวาดกลัวห่วงใยเราก็เชื่อว่าเราจะร่วมกันในการที่จะปกป้องแหล่งข่าวเพื่อให้เกิดการที่เกิดความโปร่งใสขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขข้อกฎหมายนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องตามมาแต่ดิฉันเองก็อยากเห็นข้อกฎหมายนั้นเป็นข้อกฎหมายที่สร้างให้เกิดความโปร่งใสแต่ไม่ใช่ข้อกฎหมายที่จะเป็นการลดเป็นการเพิ่มปัญหาอุปสรรคหรือภาระกับภาคธุรกิจหรือภาคเอกชนหรือความล่าช้าของขบวนการทำงานอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่ามันเป็นความยากแต่ดิฉันก็เชื่อว่าถ้าทำให้ถูกทางแล้วมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพนั้นดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบในการระวังต่างๆซึ่งรัฐบาลก็ได้มีการตั้งหน่วยงานในการติดตามการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะเบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะหมายเลขฮอตไลน์นะคะ 1206 ค่ะก็ท่านประธาน การปปช.ท่านก็ได้เรียนว่าของปปช.มีหมายเลข 1205 ค่ะเบอร์ไหนก็ได้ค่ะก็ได้คำตอบเดียวกันค่ะว่าเราเองเราไม่อยากเห็นกระบวนการนี้เกิดขึ้นในระบบของสังคมไทยนะคะ สำหรับในเรื่องของการทำงานรัฐบาลก็ได้วางแนวทางต่างๆแล้วเราเองก็ได้น้อมนำหลักการทรงงานของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่เรียกว่าการทำงานนั้นต้องระเบิดจากข้างใน นั่นก็แปลว่าโครงการต่างๆที่รัฐบาลจะทำในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนั้นเราอยากให้เกิดจาก ข้างในเพราะเชื่อว่าข้างในผู้ปฏิบัติรู้ดีที่สุดผู้ปฏิบัติสามารถบอกได้ว่าจุดไหนคือความเสี่ยงจุดไหนคือจุดที่ป้องกันและจุดไหนจะเป็นจุดที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานได้ นั้นเราก็เลยมีการสรุปยุทธศาสตร์นี้แล้วก็เริ่มมีการ ทำงานให้เป็นรูปธรรมอย่างเร่งด่วนขึ้นมาหนึ่งเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของการจัดทำหนึ่งหน่วยงานหนึ่งข้อเสนอเราให้ ทั้งหมดส่วนราชการทั้งหมดทุกกระทรวง ทุกจังหวัดทุกหน่วยงานกรมกองต่างๆนะคะก็ให้เสนอมาหนึ่งโครงการหนึ่งข้อเสนอจากข้างในว่า เขาคิดว่าโครงการต่างๆเหล่านี้มีโครงการไหนบ้างที่จะร่วมกันในการวางปรับระบบหรือขบวนการใหม่ให้ลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราก็ได้มีการกำหนดว่าให้หน่วยงานนั้นทำเป็นเวลา 30 วันนะคะก็วันที่ 11 ถึง 12 มิถุนายนนี้ก็จะครบ 30 วันซึ่งหัวหน้าส่วนราชการกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกภาคส่วนนะคะก็จะร่วมกันในการที่เสนอแล้วก็จะมา สรุปนำข้อเสนอทั้งหมดภายในวันที่ 25 ถึง 26 มิถุนายนก็เชื่อว่าประมาณสิ้นเดือนหรือกรกฎาคมเราก็จะเห็นโครงการต่างๆที่คณะกรรมการได้คัดเลือกแล้วเราก็จะให้ทุนหรือให้ข้อมูลให้การสนับสนุนเพื่อลงไปขยายผลต่อในหน่วยงานนั้นและจะมีการติดตามอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ แต่ที่สำคัญต้องกราบเรียนท่าน ที่ประชุมแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติว่าการปราบปรามเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ดิฉันเองก็ อยากเห็นการที่เราเองเราก็ต้องรณรงค์ให้กำลังใจผู้ที่ทำดีประพฤติดีแล้วก็มีคุณธรรมในการทำงานนี้ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมที่ดีและถูกต้องขององค์กรดังนั้นรัฐบาลก็จะทำทั้งสองงานนี้ควบคู่กันไปทั้งในเชิงของการรณรงค์ให้มีการแก้ปัญหาและในการยกย่องคุณงามความดีของผู้ที่จะทำนะคะสำหรับรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีก็จะเป็น Change Sponsor ที่จะร่วมทำงานกับข้าราชการและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและดิฉันก็เชื่อว่าการทำงานตรงนี้ บวกกับผนึกกำลังกับทางคณะกรรมการปปช.และภาคส่วนอื่นๆเครือข่ายอื่นๆในการร่วมกันทำก็จะสร้างความแข็งแรงของการที่จะต่อต้านวงจรของทุจริตคอร์รัปชันนี้ไม่ให้เกิดขึ้นมาอีกหรือลดน้อยลงไปค่ะฉันเองก็หวังว่าการทำครั้งนี้จะได้ยินรัฐบาลก็ต้องเรียนว่าพร้อมยินดีแล้วก็ยืนยันที่จะร่วมมือกันทำงานในการที่จะ ให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติที่เราต้องร่วมกันทำตรงนี้นะคะก็กลับเรียนว่าไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นสิ่งที่หน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะร่วมกันสร้างความแข็งแรงที่สำคัญสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็การเจริญเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการปปช.อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ดิฉันได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันแล้วก็รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ที่เรามาร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศร่วมกันก็ขอถือโอกาสนี้นะคะก็ขออวยพรให้การสัมมนา ผลของ การสัมมนาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและบรรลุเป้าหมายทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอย่างสูงนะคะ